ปลาหมึกไม่ช็อตเพราะว่ามีหลายอย่างมากเนี่ยมันต้องน้ำอย่างนี้เลยซีฟู้ดแบบนี้ เฮ้ยน้องเขายังไอ้นั่นอยู่เลยอะป๊า ไม่มีอะไรดีเลยมีดีแค่เขาเขาพูดต่อหน้าคนเยอะแยะด้วยนะโหเราไปทำอะไรให้เขาอะ
สวัสดีทุกคนครับ
สวัสดีทุกคน นี่มากับน้องเสือ
อืม
ไหนร้องเสือดิเสียงเสือ
แว้ว เป็นเสือเด็กเสือเพิ่งเกิด
วันนี้ต้องเร็วหน่อยเพราะว่ามันแข่งกับเวลา
อืม
ของมันสดมากเพิ่งขึ้นมาเลย
ใช่ เปิดประตูแมว งั้นเดี๋ยว
โอ้
โอ้
ยไม่ได้กินมานาน
นี่คือปลาหมึก
ปลาหมึกไม่ช็อตเพราะว่ามีหลายอย่างมาก
หมึกสดแล้วก็อันนี้หมึกย่างหมึกไข่ย่าง
หมึกไข่หมึกย่างอันนี้หมึกเกาหลีหมึกเบิร์นและนี่ก็หมึกเกาหลี
ที่เขาให้มาก็จะเป็นน้ำมันงา
เกือบลืมเนี่ยมันต้องน้ำอย่างนี้เลยปลาแล้วนะ
เอาเลย โอ้โห
เฮ้ยมีน้ำลายไหลอะ
หมึกสดก่อนไหม
<laughs> โอเคหนึ่งสองสาม
อืม
น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก
อืม
จนไม่ค่อยได้รู้รสปลาหมึกเลย <laughs> แต่ปลาหมึกหวานนะ
ปลาหมึก อืมปลาหมึกดีนะ
อืม
เอาไปลองกินหนวดกัน
กินด้วย อืม
ได้ตักมาเลย
หนึ่งสอง เฮ้ยน้องเขายังไอ้นั่นอยู่เลยอะป๊า
อืม ใช่เหรอ
กินนี่หมูย่างดีกว่า
แล้วเนี่ย
<laughs> โอเคอดีตไปก่อนเลยก็ได้
หนึ่งสอง อืม กึบกึบ
ไม่ดูดก็โอเคถ้าดูดหนูคงตกใจเมื่อกี้ตอนจัดจานหนูสะดุ้งเลยอะ
ต่อไปคือหมึกย่างใช่ไหม
ให้ให้อยากกินหมึกไข่ หนูว่าบีบีต้องชอบกินนี้แน่เลยกึดกึดอะกระดูกอะ
อ๋อกระดูกอ่อน
ใช่ไหม อืมนี่นี่ฮะตรงไม้นี้
นะ โห
หนึ่งสอง อืมอืม
อืม
อืมจำไม่ถึงไข่ ไข่ดี
อร่อยมากอืม
อือหือ ไข่นุ่มมาก
น้ำจิ้มดีมากเลย
น้ำจิ้มแบบว่ามันติดหวานนิดๆเผ็ดเปรี้ยวหวานอร่อยน้ำจิ้มปลาหมึกอะต้องเป็นรสประมาณเนี้ย
อืม ใช่แล้วหมึกเขาย่างมาไม่เหนียวด้วยนะ
อืม
อืม
อยากกินแบบเมื่อคืนเลยนะ
เหรอ
ใช่หมึกไข่อะ
อืม อืม ไม่เหนียวเลย
อันนี้ the best มาก
อืม
อืมอือหือ
อืม
อันนี้สุดยอดจริง
อืม
อร่อย
อืม
แล้วไข่แบบ
อืม
โอ้ย
อันนี้
หมึกเกาหลี
อืม
ไม่เอาน้ำจิ้มร้านเขาซะแล้ว <laughs> ยังกินกึดๆก่อน
อืม ลืมอ่ะ
อืมจิ้มไปแล้วอ่ะอันนี้ก่อนก็ได้ มูกไหลเหรอ หนึ่งสองสาม อืมอันเนี้ยตึงๆฟันหน่อยแต่ว่าไม่เหนียวขนาดนั้น
แต่ต้องสู้มันหน่อย
การมาแข็งแรงไม่เป็นไรหรอก
อืม อันนี้ไหมกระดูกอ่อน อืม ไอ้หมึกเนี้ย
อืม
หลับหูหลับตาเปรี้ยวอย่างเดียวเลย
น้ำจิ้มเปรี้ยวให้ไหม
อืม
อือหือ
อืม กระดูกอ่อนก็เลย
มันดูอ่อนอย่างนี้ เป็นเนื้อ
โอ้ย
ร้านนี้ยอดเลย
อืม
respect แอบบอกพิกัดให้ดีกว่าร้านนี้นะคะ
โคตรอร่อย
<laughs> อร่อยมาก
หมึกนี้ไหม
เขาเขาให้เลมอนมาด้วยนะ
เอาไปแบบว่า
ไม่กินอันนี้
เปรี้ยวเปรี้ยวอะไรก็ไม่รู้
หนึ่งสอง อืม
เออ
หอม
หนวดดีนะ
อืมหอมเบิร์นอ่ะ
อืม ลองจิ้มกับโชยุอ่ะ
อืมมีโชยุแล้วหอมมากหอมโชยุ
ใช่เหรอ โหเผ็ดมากครับหมอ
น้ำจิ้มเขาเผ็ดกว่าน้ำยำเลยก็ปะ
อืม
อันนี้จิ้มโชยุได้ไหม
อืม หุยอร่อยมากเลยอะพอจิ้มโชยุแล้วอ่ะ
เลยต้องกินแบบเคี้ยวให้ละเอียด
อืม
อืม ไม่พอมาจิ้มกับโชยุแล้วมันเค็มเกินเพราะว่าในน้ำมันงามันมีเกลืออยู่แล้ว อุ้ยเสียดายพริก <laughs> ไม่เป็นไรโต๊ะเสร็จแล้ว
อืม
อืม อือ
อืม
เหมือนยำเลยนะ
อืมดีมากเลยมันกรอบมากเลยอะ ยำเรียบร้อย
ผมกินอันนี้นะ
อืม เอาเลย
กินไหม
เอาเลยครับ
แบ่งให้คำหนึ่ง
ไม่เอาอะ เผ็ด ไม่ไหว
โคตรอร่อย อร่อยมากเนื้อ
อืม อะไร
พันโยก
<chuckles> หมึกสดมันจะกรอบๆหวานๆนะหนึบ
ใช่หวานรู้สึกได้ในเนื้อเลยอ่ะไออันตรงเนี้ยจะจืดโหเผ็ดแบบสุดๆเลยแต่หยุดไม่ได้นะ
ๆอืม
อือหือเผ็ดพริกไม่พอเผ็ดวาซาบิอีก
อือหือ
เป็นไงเปรี้ยวหรือขมเอาเคี้ยวขาดยากเนาะโทษปลาหมึกอ่ะ
เปรี้ยว ใช่มันเหนียวเหนียวหน่อย
เคี้ยวนานหน่อย แต่เนี้ยแทบไม่ต้องเคี้ยวเลย
เออใช่ย่างมาดีมากแล้วก็ไข่ข้างในนี่นุ่มมาก
ทำให้ไม่ถึงใจ มันลบล้างความเผ็ดได้เลย
อืม
พรุ่งนี้ทำข้าวต้มปลาหมึกแล้วกัน
อืม <chuckles> สายสุขภาพทำไมหนูถึงไม่ชอบกินปลาหมึก
คำนะ ถ้านึกย้อนกลับไปตั้งแต่เด็กๆเห็นคนอื่นเขากินกันอ่ะก็กินตามแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะกินได้เหมือนเคี้ยวอย่างลบอ่ะ
อืม
อืมอาจจะเจอร้านที่แบบ
ทำเหนียวเหรอ
เออ อร่อยอร่อยเลยก็มีเนี่ยอันนี้อร่อยอร่อยมาก
อืม
อืมอันนี้คือสุดยอดอร่อยมาก มันอร่อยยังไงอ่ะไอ้สำหรับหนูคือมันเผ็ดนุ่มที่ไข่ด้วยอาจจะชอบกินไข่แต่ไม่ชอบกินเนื้อปลาหมึกอะไรเงี้ย
อืมปลาหมึกอร่อยสำหรับปีปีคือกรอบแล้วก็นุ่ม
ค่อนข้างจะเป็นคำอธิบายที่ย้อนแย้ง
มาเนื้อเนื้อปลาหมึกมันจะมีความกรอบใช่ไหมแต่มันก็จะมีความนุ่มในชิ้นหนาๆมันอะแต่ว่าปลาหมึกจริงๆแล้วปีปีไม่ได้ชอบกินตัว
ใช่ใช่ ชอบกินหนวด
ปีปีชอบกินไข่ ชอบกินหนวดจริงๆมันไม่ใช่ไข่ปลาหมึกมันคืออัณฑะปลาหมึกมั้ง
อืม แต่เนี้ยอร่อยมากนะเป็นครั้งแรกที่ได้รับรสถึงความรู้สึกหวานของเนื้อปลาหมึกอะ
อืม ซึ่งมันก็อร่อยนะ
วันนี้หนูมีเรื่องแชร์ประสบการณ์
อืม
เคยโดนแบบว่าคนว่าไม่มีอะไรดีเลยมีดีแค่ขาวทั้งที่เมื่อก่อนไม่ได้ขาวเท่าตอนนี้ด้วยนะ
อืม
เขาพูดต่อหน้าคนเยอะแยะด้วยนะหนูก็แบบว่าเงียบแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้พูดอะไรต่อไปเลยจนผ่านมาแบบหลายปีอะ พี่อุ้มก็บอกว่าหนูเคยเล่าให้ฟังว่าหนูยังจำคำนี้ได้อยู่เลยอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่านี่ไงก็ทำให้เห็นแล้วไง หนูไม่ได้มีดีแค่ขาว
อืม
อะไรเงี้ยแต่มันก็ยังคงจำได้อยู่เขาอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาพูดอะไรอะแล้วพูดด้วยน้ำเสียงแบบจริงจังจนแบบว่าโหเราไปทำอะไรให้เขาอะเราไม่เคยเราไม่เคยลามปามเขาเลยนะเขาเป็นผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ มันฝังใจมา
หนูไม่เคยทำตัวไม่ดีอะ
อืม
ก็งงๆคนพูดไม่จำคนโดนทำไม่ลืม
อืม
หืมหนวดนิ่ม
อะไรหนวด
คือเป็นเรา
อืม ขอลองนิดหน่อย อือหือ
อืมอืมอืมอร่อยเข้ากันนะ
อืม
น่าสลายมาก
<laughs> หนูหายใจเข้าเหรอ
เขาละล้ม
สาหร่ายฮาจัด
มีชิ้นเล็กอะ
มันเหมือนในหนังที่มันจะยิงลูกดอกอ่ะ
เขาลืม อยากเล่าแต่ลืม
ใช่
ความจำแบบว่าสิ้นสุดตอนยุคไหน
สองพันยี่สิบ
สองปีที่แล้ว ทิ้งหมดแล้ว
มีระบบเข้าไปจัดการเซิร์ฟเวอร์แล้ว
หมีชอบจำอะไรไม่อยากจำนะแต่มันชอบ flashback อะ
อืม
ไม่ชอบเหมือนกันมันทำให้แบบสุขภาพจิตเสียแต่โชคดีที่แบบว่าตลาดออกเร็ว เพราะติดการ์ตูนช่วยได้
อืม อ่า ซีรีส์การ์ตูน
จะคิดจะคิดเลี้ยวเลย
นั่งอ่านทั้งวันเลย ใช่
เธอก็ดู Modern Family
โมเดิร์น
Modern Family ทั้งวันเถอะมีอยู่สิบซีซั่นใช่ไหม
สิบเอ็ด
ดูไปสิบแล้วอะแป๊บเดียว
ใช่
บอกหนูไม่มีเวลาเลยไม่มีเวลาเลย fail แล้วไปจำนิสัยไม่ดีในนั้นมาใช้ด้วยอะไรอันดีๆก็ไม่จำไปจำนิสัยแบบว่าไม่ดีมาใช้อะ
อืม วันนี้เฮฮา
โดนว่าว่าเตี้ยแต่แบบนี้ไม่ค่อยจำมั้ง
เตี้ยเหรอโดนด่าว่าเตี้ยก็ใช่แต่ว่า มันไม่ได้แบบว่าไปฝังใจรุนแรงอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันมันมีคนเตี้ยไปปีไงตอนเรียนนะ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่า
อ๋อเนี่ยเอาชีวิตรอดด้วยการทำแบบนี้สินะ
เออ ใช่ซึ่งพอจบมาแล้วก็ไอ้เพื่อนคนที่เตี้ยกว่ามันก็สูงกว่าไปแล้ว
คือเบบี้แต่ยังเท่านี้อยู่ยังหยุด
แล้วไปปีก็เท่านี้แล้วก็ตัวเล็ก
หมดนะทุกคนไม่น่าเชื่อ
อืม แล้วก็มีครั้งหนึ่ง เพื่อนๆบอกว่าเคยกินไข่มดแดงยังกินดูดีอร่อยนะมันมันหวานหวานเราคิดว่าไข่อ่ะมันมักจะอยู่ตรงตูด
ไม่ได้คิดว่าอยู่ในรัง
อ่าใช่ไปต้นที่มันมีมดแดงอ่ะจับมาทีละตัวแล้วก็ลองกัดตูดมดแดง
อืม ดึก
แล้วก็กินเป็นไงรู้ไหมเปรี้ยว
เปรี้ยว
<laughs> เอาหนูรู้ได้ไง
ทำไมถึงรู้ <laughs> ไม่เคยกินเหมือนกัน
<laughs>
ไม่ได้กัดอะแต่เหมือนมันเข้าปาก
อ๋อ
แล้วแบบ
กินกัดตูดดึงปุ๊บเฮ้ยมันเปรี้ยวๆว่ะอาจจะไม่ใช่ก็กินไปหลายตัวอยู่อ่ะสามสี่ห้าตัวมั้งเปรี้ยวทุกตัวเลย
อืม
<laughs> ไม่กินแล้วแล้วก็เหมือนเจอเพื่อนอีกทีหนึ่งอ่ะมันก็ถามว่าเป็นไงมึงได้ไปลองมายังเราก็แบบเออเรียบร้อยกินแล้ว มันก็บอกเป็นไงหวานหวานมันๆใช่ไหมอืมก็เปรี้ยวๆหน่อยๆนะ
อืม
คือเราไม่อยากเสียเซลล์
เราเราไม่รู้
เราไม่อยากจะแบบถ้าเราไปท้าอะไรสักอย่างเราเฮ้ยเนี่ย <laughs> มัน
เออ
ก็เหมือนแบบหาเรื่องอื่นคุยละ <laughs> เพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าแม่งเจาะลึกกว่านี้แม่งรู้ได้เลยว่าบิ๊กกินตูดมด
เธอไม่ได้หลอกเธอเลย ทำตัวเองก็แท้
ก็หลอกอ่ะ
ไปโทษเพื่อน
ถ้าเกิดว่าเราไม่นี่ไปก็เสียเซลล์ดิเพื่อนก็ล้อดิเอ้ยกินตูดมดแดงเหรอเดี๋ยวเขาโดนยาวเลยดิ
เนี่ยเขาจะรู้วันนี้แหละ ฝากทุกคนกด <laughs> subscribe หรือกดติดตามให้กับช่องนัทโต้งด้วยนะคะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย